สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของหลักประชาธิปไตยทุกคนไม่ชอบอยู่แล้วครับ กับคำว่าเผด็จการหรือการทำรัฐประหารครับ แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในช่วงของการทำรัฐประหารนั้นก็เพื่อที่จะยุติปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคนั้น แต่ไม่ใช่เพียงแค่การยุติอย่างเดียว เรื่องของการที่ต้องวางแผนดำเนินการแก้ไขปัญหาละ
ค่ะ ในการรัฐประหาร คือการแก้ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น
ครับ
ก็คือประชาชน อาจจะ รบราฆ่าฟันกันเอง หรือการทุจริต ที่รุนแรงมากจนกระทั่งชาวไร่ชาวนาเดือดร้อน
ครับ
อันนั้นแก้ปัญหา เพราะว่าเมื่อ ทำการรัฐประหารแล้วก็แปลว่า สองฝ่ายต้องแยกย้ายละ
ครับ
ไอ้การชุมนุมที่จะมาเผชิญหน้ากันไม่มีละ
หยุดนะ <chuckles>
แล้วก็ชาวนาที่ยังไม่ได้เงินได้ทองนั้นเนี่ย
อืม
คนที่เข้ามาเป็นรัฐาธิปัตย์ก็มีอำนาจในการจะหาเงินหาทองเนี่ย
อืมเยียวยาเขา
มาจ่ายให้กับชาวนา
ครับ
ทีนี้พอเข้ามาแล้ว มันมีปัญหาหมักหมมอยู่เยอะแยะมากมาย
ครับ
เอาใหญ่ๆนะ อันแรกคือตอนนั้นเนี่ยประมงของเราเนี่ย ทำการประมงที่ไม่เหมาะไม่ควรหลายเรื่อง
ครับก็เลย
จนกระทั่งโดนใบเหลือง
ใช่ IUU
ที่ทำให้ไม่สามารถที่จะ ไปทำการประมงได้
ครับ
นายกประยุทธ์ก็สั่งการ ให้มีการไปดูแลแก้ไขให้การประมงของไทยเป็นไปตามกฎระเบียบต่างๆนานาที่เป็นที่ยอมรับของนานาชาติ
ครับ อืม
จนกระทั่งทำให้เรือประมงของเราสามารถออกหาปลาได้
คือมันหมักหมมมานานไงแรงงานต่างด้าวเอยการทำผิดกฎหมายเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเอยมันเยอะมาก
ถูกต้อง ใช่
ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง ที่เข้ามาแก้ปัญหาที่หมักหมม
ครับ
ก็คือเรื่องธงแดง
อืม
ในตอนนั้นเนี่ย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
<chuckles>
กระทรวงคมนาคม อนุญาตให้เครื่องบินเนี่ยสามารถขึ้นบินจากสนามบินในประเทศไทยไปโน่นไปนี่ได้
อืม
โดยไม่ได้มีการตรวจสอบเรื่องความปลอดภัย
เรื่องระยะเวลาชั่วโมงบินอะไรไม่มีเลย
จนกระทั่งในที่สุดต่างชาติเขาไม่ยอมรับ
ครับ
เขาขึ้นธงแดงเลย เครื่องบินที่บินมาจากสนามบินของประเทศไทยเข้าไปในเมืองเขาไม่ได้
ครับ
อันนี้ลุงตู่ก็มาจัดการแก้ไขใช้เวลาอยู่นาน
อืม
แต่สุดท้ายก็แก้ได้
ครับ
เป็นที่ยอมรับว่าเครื่องบินที่บินออกไปจากประเทศไทย ปลอดภัยเพียงพอเราก็สามารถที่จะ
ใช่
มีการเชื่อมโยงทางด้านธุรกิจการบินได้
นี่คือถ้าเกิดว่าใครนึกภาพไม่ออกอะลองนึกดูนะครับถ้าเกิดว่าสายการบินเนี่ยบินไม่มีการพักผ่อนเลยกล้าขึ้นไหมอะ
นั่นไง
นะมันก็น่ากลัวใช่ครับ
ใช่ไหม อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นจากเหมือง
ครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันประชาชนร้องเรียนมานาน
ครับ
ก็ไม่มีใคร ทำให้เขา จนกระทั่งนายกต้องใช้มาตรา 44 ในการจัดการกับเรื่องนี้
เออ นี่ไงพี่อีทตัวนี้เนี่ยขยายความได้เลยนะว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาเพราะมันมีการทุจริตคอร์รัปชันอยู่เออครับ
นั่นไงถูกไหมคะ ลุงตู่ก็เข้ามาแก้ไข
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็มีเรื่องการโยกย้ายข้าราชการ นะคะ การโยกย้ายข้าราชการหลายอย่างเนี่ยเป็นไปอย่างไม่เหมาะสม ไม่มีความยุติธรรม
ครับ
ที่จริงเนี่ยลุงตู่มีอำนาจ44อยู่ในมือ ท่านให้โอกาสกับคนนะ ว่าถ้าใครรู้ตัวอะไรต่างๆเนี่ยให้พิจารณาตัวเอง
ปรับหน่อยปรับหน่อย
แต่หลายคนก็ไม่ทำท่านจึงต้องใช้มาตรา
ครับ
44 ในการโยกย้ายหรือปลดออก
ครับ
นะคะเพื่อทำให้การบริหารราชการแผ่นดินนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น
คือถ้าเกิดว่าเผด็จการจริงๆเนี่ยมีอำนาจอยู่ในมือเนี่ยสั่งการได้เลยแต่อันนี้ให้โอกาสก่อน
ใช่ ให้โอกาสก่อน
ครับ
อีกบางเรื่องที่จำเป็นต้องแก้ไข
ครับ
แต่มันไม่มีกฎหมายรองรับนะคะถ้าจะไปออกกฎหมายเพื่อให้รองรับสิ่งนั้นที่ต้องแก้ไข
ครับ
จะไม่ทันการ
เออมันนานไงต้อง
ท่านจึงใช้มาตรา
ครับ
44 ในการสั่งการ
ครับ
อย่างเช่นกรณีรถไฟฟ้าสายสีเขียว
เอ อเนี่ยโอ้โฮประชาชนเดือดร้อน
นะคะ เราให้ทาง BTS เขา
ครับ
จัดการเดินรถฟรีสร้างให้ฟรี
ครับ
เป็นหนี้เขากทมไม่มีเงินจะจ่าย ท่านตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วใช้มาตรา 44 บอกว่าไปจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่งคณะกรรมการก็บอกแล้วว่า
ครับ อืม
ไม่มีทางหาเงินใช้ให้ได้
ครับ
ดังนั้นต่อสัมปทานให้เขาดีไหม
อืม
นะคะแลกกับเงิน ที่เป็นหนี้
ครับ
ยกเลิกหนี้ไปแล้วถ้าหนี้สินที่อื่นยังไงก็ตามที่มีนะ BTS รับไปหมดนะ
อ๋อ
แล้วก็ต่อสัมปทานเป็น30 ปี
ครับ
แล้วเวลาทำงานได้เงินแล้วยังต้องแบ่งปันด้วยสิ่งเหล่านี้ นายกเข้ามาแก้ไข แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เกิดสายสนกลไหนอะไรไม่ทราบ
อืม
จนป่านนี้ก็ยังเรื้อรังอยู่ หนี้ก็ไม่ได้ใช้สัมปทานก็ไม่ได้ต่อ
เออ ครับ
แต่ถ้าเกิดทำตามคณะกรรมการที่นายกตั้งขึ้นด้วยมาตรา 44 นั้น ป่านนี้ทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยเราคงจะไม่ได้เห็นป้ายว่ามีหนี้ต้องใช้อยู่ตามสถานีรถไฟฟ้า BTS นะคะ
เออ เนาะเขาทวงให้อายอย่างงั้นใช่ครับคุณผู้ชมครับพูดถึงชาติบ้านเมืองนะครับไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับไม่ใช่เรื่องน้อยๆครับที่ใครบางคนนั้นที่หากเขาไม่ได้มีความจริงใจไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีความสามารถในการลงมือมาแก้ไขปัญหาแล้วก็พัฒนานั้นมันก็เป็นแบบนี้แหละครับในหลายๆปัญหาก็ยังคงคาราคาซังกันอยู่แต่ว่าย้อนกลับไปเนี่ยเราได้เห็นเลยครับว่าหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้มีการยึดอำนาจมาแล้วรัฐประหารมาแล้วเนี่ยท่านก็ได้มีการวางแผนในการแก้ไขปัญหาไปคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกันนะครับว่ามองดูแล้วว่าอะไรที่ต้องแก้ไขปัญหาอะไรบ้างครับที่ต้องพัฒนาต่อไปเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืนตอนหน้ากลับมาติดตามชมครับ